สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 7 กันยายนนะครับ 8:13 น.ครับดูภาพรวมตลาดภาคเช้านะครับ ก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อคืนนิดนึงนะครับเมื่อคืนที่บอกว่าดอลลาร์ แข็งค่าต่อนะครับ EU GU US30 BTC ETH XAU มองลงก่อนนะครับอันนี้ตอนประมาณ 20:57 น.นะครับ XAU แนวโน้มมันจะลงทางนี้ นะครับก็มันเอฟเฟกจากชุดเมื่อวานที่เขา เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ มีแรงขายมานะครับเด้งเมื่อวานน้อยๆนะครับมันก็หลุดลงมาทางนี้ นะครับเมื่อคืนลงมาถึง 1702 นะครับโซนถัดมาอยู่ประมาณ 1798 นะครับถ้าลึกกว่านั้นมี 1690 เนี่ยนะครับระหว่างทางกราฟมันจะมีเคลื่อนที่ลงมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมอธิบายชุดตรงนี้อีกทีนะครับ เหตุผลที่บอกว่า นะครับดอลลาร์แข็งเนี่ยมันจะเอฟเฟกกับคู่ตรงข้ามนะครับ EU GU นะครับ US30 BTC ETH เนี่ยพวกเนี้ย นะครับ จะปรับลงนะเดี๋ยวเรามาดูทีละคู่ว่าคู่ไหนน่าจะลงต่อกันนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเราดูตอนนี้เลยนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเป็นดอลลาร์ index นะครับเราไปดูความแข็งค่าค่าเงินดอลลาร์ค่าอ่อน นะครับความแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าค่าเงินดอลลาร์นะโดย เราดูผ่านดัชนีที่เรียกว่า DXY นะครับตอนนี้ถ้าดู4ชั่วโมงเนี่ย มัน ขึ้นชัดเจนใช่ไหมครับ นะครับถ้าเราเห็นว่าดอลลาร์ index หรือว่าดอลลาร์มันแข็งค่าเนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเช่น EU จะอ่อนค่าเนาะ นะครับ GU จะอ่อนค่านะฮะ time frame เดียวกัน นะครับ US 30 ทิศทางลงใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อคืนที่ลงชันๆมี BTC นะครับ ETH นะครับแล้วก็ตัวนี้ US Oil คาดว่าจะลงต่อนะครับ ฝั่งที่เป็นทิศทางตามนะครับก็จะเป็น USD ไทยบาทนะครับถ้าดอลลาร์มันแข็งเนี่ยคู่นี้มันจะขึ้นนะครับหมายความว่า เงินบาทไทยมันอ่อน นะครับถ้าวันนี้นะครับใครแลกเงิน นะครับจาก USD เป็นไทยบาทจะได้เงินเยอะพอสมควรนะครับจะได้เยอะกว่าวันก่อนหน้านะครับเพราะว่าทิศทางมันขึ้นนะครับทีนี้ผมจะเดี๋ยวให้ดู วันนี้ดู US Oil นิดนึงดีกว่านะครับ US Oil เนี่ยถ้าดู1ชั่วโมงเนี่ยดูแล้วเนี่ยแนวโน้มมันยังลงต่อได้ นะครับก่อนหน้านี้ มีการเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับตรงนี้เหมือนหลุดโลแล้วใช่ไหมทำโลใหม่นะครับสิ่งที่เรามองที่ใกล้สุดคือตรงนี้ นะครับระยะสั้นมันลงไปไหนได้นะครับผมคาดว่า ในวันจะลงไปก่อนนะครับ เราเทียบตรงนี้เป็นเท่าหนึ่ง นะครับ US Oil นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงนะ ครับมองยังมีโอกาสลงมาถึงทางนี้ครับ 85 84.5 นะครับ ถ้าใครมีนะ sell นะครับเหนือ นะครับ 87.5 นะครับพอจะถือได้นะครับ อันนี้เป็น US Oil นะครับ ถัดมานะครับมาดู XAU เลยดีกว่านะครับ XAU มีสัญญาณเด้งลงมาขึ้นมาบ้างนะ แต่ว่าที่ดูนี้นะครับ คือมันจะลงต่อได้ก็จริงแต่ว่า ในลงมันจะมีเด้งบ้างนะที่ให้บอกให้บายสั้นๆไปนะดูตรงนี้ครับ ที่คุณตาถามว่า บายได้ไหม92 9289บายได้ไหมนะครับ มันมีเด้งมานะครับทีนี้ ถ้าเราเล่นเด้งเนี่ยมันบายสั้นๆนะครับ บายใกล้ๆ1694นะครับ เป้าเด้งไปทาง98 1,700 1,702อันนี้คือสั้นๆจริงๆนะเพราะว่า เดี๋ยวพอมีโอกาสมันเด้งไม่ผ่านไฮเดิมนะครับประมาณ1703เนี่ยมันจะลงใหม่ นะครับถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภาพ ย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับเราดู1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านี้ขึ้นขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับจบชุดไปก็คือ น่าจะเป็นรอบขาขึ้น1ชุดที่มันจบไปแล้วพอเราตี trend line แบบนี้นะครับ พอมีแรงขายหลุด low มาเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มทิศทางขึ้นมันอ่อนแอนะครับ มันก็จะ ลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้เวลามันลงมาเนี่ย เราวัด Fibo นิดนึงครับ low กับ high วัดเทียบนะวัดย่อนะ ก็ลงมาแตะประมาณใกล้ๆกับ 81% ตรงนี้มันมีโอกาสเด้งเหมือนกันนะ พอเด้งเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ชุดเด้งมันเด้งขนาดไหน นะครับถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขายังไม่ได้ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะ low ก่อนหน้าอยู่ที่1688เนี่ยก็คือยังมองยก low อยู่มันอาจจะมีเด้งให้บ้างนะแต่ว่า มันเด้งอาจจะให้ปรับพอร์ตนะไม่ใช่ว่า จะเป็นขาขึ้นไปเลยนะครับมันต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่าง confirm ว่ามันจะขึ้นนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย มันแค่สัญญาณซื้อไปบ้างจากที่ขายมาเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้นะครับในสำคัญที่ทางลงอยู่ที่1695นะถ้ายืนต่ำกว่ามีโอกาสลงต่อนะครับแต่ถ้ายังยืนเหนือกว่ามีโอกาสเด้งไปก่อนนะครับทีนี้ ในภาพรองนะครับเราก็เห็นว่า เมื่อคืนเนี่ยมันจะลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูด้วย ง่ายๆก็ดูแบบนี้ครับลงมาก่อนนะ แล้วเห็นก็เด้งทีนึงนะครับแล้วลงชันมานะครับตอนที่ลงชันเนี่ยเราวัดอะไรดูนิดนึงฮะ เทียบตรงนี้เป็นเท่านึงนะครับจุดเริ่มต้นนะครับคลิก low แล้วก็คลิก high นะครับเวลาเรามองลงเนี่ยเราจะมองแบบนี้ลงมานะ โซนแรกนะครับ Fibo 100นะ Fibo 106.8นะครับ Fibo 200นะครับ ตอนนี้มันเลย Fibo 200มานิดนึงนะครับอันนี้มันถือว่าลงมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเด้งกลับบ้างพอมันเด้งกลับเนี่ย เราเวลาเราวัดนะ ก่อนที่เราจะวัดเนี่ยมันมีวิธีดูแนวโน้มอีกอันนึงก็คือว่าเราจะตีผ่าน high มานะครับแบบนี้นะ ตีผ่านทุก high มานะครับสังเกตว่ามันเป็นติดแล้วมันเด้งลงมานะครับแล้วก็ เราก็ parallel เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะฮะ คือลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยมันเป็น channel นะครับเมื่อตอนเช้าเนี่ยเขาเปิดราคานี้นะครับแล้วก็มีเด้งมานิดหนึ่งพอเด้งเสร็จติด trend line เขาขายลงมา มาแตะ trend line ล่าง นะครับมาแตะ trend line ล่างเนี่ยพอแตะ trend line ล่างเนี่ยมันมีเด้งพอเด้งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูตรงนี้กัน นะครับว่า ถ้าเขาจะขึ้นต่อเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นแบบนี้แล้วเขาจะย่อไม่ลงเขาจะขึ้นนะฮะแต่ว่าลักษณะถ้ามันคือการ เด้งเพื่อจะลงต่อเนี่ยมันจะขึ้นไม่ไกลนะ จะลงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาใหม่อาจจะไปทดสอบ trend line แล้วก็ลงมาใหม่ นะครับใน time frame 1ชั่วโมงเราจะเห็นแค่2แท่งนะครับแนะนำว่าไปดูสัก15นาทีนะ15นาทีก็เป็นแนวเด้งประมาณนี้นะ วัด Fibo high กับ low ไว้นะครับ ให้ในดูนัยสำคัญภาคกลางวันนี้นะครับถ้าเช้านี้หรือกลางวันนี้นะครับเด้งขึ้นมานะครับยืนเหนือ 1,700 1,702 ไม่ได้เนี่ยนะครับภาพมันยังเป็นการเด้งนะฮะขึ้นมาทดสอบในไลน์แล้วก็จะลงมาใหม่ นะครับถ้าลงใหม่รอบหน้า นะครับก็จะหลุด 1692 ลงไปทดสอบ low เดิมนะครับ 1689 ถ้าหลุด 89 เนี่ยมันจะลงไปทดสอบ low ก่อนหน้าอีกทีหนึ่งก็คือ 680 นะครับสรุปว่า ระยะสั้นเนี่ยนะครับ XAU นะครับมีโอกาสเด้งนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ 1,700 1,702 เนี่ย อาจต้องกำหน้าไป sell อีกทีนะครับแล้วก็ค่อย stop loss 1704 นะครับไอเดียของ XAU ภาคกลางวันนะครับมองเป็นเด้งเพื่อจะลงต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ